พิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เพราะหน้าโต๊ะหมู่บูชา ประธานในพิธีจุดเครื่องบูชา
ขอเชิญนะครับน้องๆนักศึกษา นะครับ ท่านก็ในองค์กรในพระเป็นบูชานะครับ ในกุศล และเพื่อ
คุกเข่าชันเข่าชันเข่าไหวไหมนิดเดียว นักกีฬาพร้อมกันนะครับครับตรงนี้นะครับท่าน
ต่างนะคะด้านดนตรีด้านเกษตรด้านเมืองด้วยนะคะก็จะเรียนรู้จากสิ่งเหล่านี้ นะคะทางด้านการแพทย์การสาธารณสุข นะคะการเกษตรและก็ที่ สำคัญแล้วเราก็ได้รับทราบกันอยู่บ่อยๆก็คือการพัฒนาแหล่งน้ำนะคะแหล่งน้ำนี่ก็จะเป็นลักษณะเป็นโมเดลนะคะ เป็นงานนะคะที่ ได้ไม่ยากนะคะใช้หลักการเติมอากาศในน้ำ เรื่องของเรียนแล้วก็สังคมนะคะแล้วก็เผยแพร่ความคิดนี้
ตอนนั้นนะครับ
บริสุทธิ์อยู่ที่ออกจากร่างเนี่ยเราเรียกว่าเป็นสัมภเวสี หลายคนบอกว่าเป็นผีเร่ร่อน ผู้ร่วมพิธีจะได้ นั่งลง และร่วมสมาทานศีลห้าและฟังพระสงฆ์สวดพระพุทธมนต์ ตามลำดับต่อไป
มิตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉาตาจตุนติสาเอวังยลาจมาทางเวรมณีสิกขาปะทังธรรมยามตาสัพเพสังขาราตุขาติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอตังนังวาคมัยยนาปฏิกังเกอนาคตังยตเตตังปะเหตันตังอาปานตันจะอนาคตังปัจจุ
วัด ก็ไม่เจาะจงว่าจะต้องถวายเจ้าวาด สังฆทานที่เราทำง่ายๆคือเราไปใส่บาตรเนี่ยไม่รู้พระรูปไหนเดินมาเราถวาย นั่นคือเราไม่เจาะจง
สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา
โย วิ
Vivajjantu วิโท อนุตตโร ปุริสทัมมสารถิ